ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับการแนะนำเว็บไซต์ที่สามารถเพิ่มยอดตามบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ค่ะ วันนี้นะคะทางเรานะจะมาสอนเพื่อนทำการเพิ่มผู้ติดตามนะคะของ instagram กันค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะก็ให้เพื่อนคลิกลิงก์ทางเรานะคะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เข้ามาสู่เว็บไซต์กันก่อนค่ะ เมื่อกดเข้ามาก็จะเจอเว็บไซต์หน้าตาแบบนี้นะคะ อย่างแรกเลยให้ทำการสมัครสมาชิกก่อนที่เข้าใช้งานค่ะ โดยกดที่แถบสีเขียวนะคะ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนค่ะ แล้วติ๊กฉันเป็นมนุษย์ด้วยนะคะ แล้วสมัครเข้ามาใช้งานได้เลยค่ะ หรือจะล็อกอินผ่านทาง Google ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ส่วนทางเรามีบัญชีเราจะลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ เมื่อกดลงชื่อเข้ามาใช้งานนะคะ ให้เพื่อนมาที่คำสั่งซื้อใหม่ค่ะ จากนั้นก็มาเลือกแพลตฟอร์มที่ต้องการใช้ค่ะ โดยนี้นะคะเราต้องการใช้แพลตฟอร์ม instagram แล้วก็เลือก instagram ได้เลย แล้วก็เลื่อนลงมานะคะเจอคำว่าหมวดหมู่ก็ให้ทำการเลือกหัวข้อที่ต้องการในหมวดหมู่ได้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราต้องการนะคะเพิ่มผู้ติดตามนั่นเอง เดี๋ยวเราจะลองใช้เป็นตัวที่สองนะคะ เนื่องจากมีรับประกัน สามสิบ วันค่ะ จากนั้นก็มาที่หัวข้อบริการกันต่อนะคะ บริการก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย เพื่อนก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยค่ะ ส่วนทางเราจะใช้เป็นบริการตัวแรกนะคะจากนั้นก็มาที่ช่องลิงก์ค่ะ แล้วก็ให้กลับไปที่หน้า instagram ทำการคัดลอกลิงก์ Account มาได้เลยค่ะ แล้วก็มาวางที่ช่องลิงก์แบบนี้ เมื่อวางเรียบร้อยแล้วเรามาใส่จำนวนที่ต้องการเพิ่มค่ะ โดยเราต้องการเพิ่มผู้ติดตามไป หนึ่งร้อย คนค่ะ หรือเพื่อนต้องการมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มเติมเข้าไปได้นะคะ ก็จะมีการคิดเวลาเฉลี่ยค่าใช้จ่ายคำนวณมาให้เรียบร้อย ก็ทำการสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วก็จะมีแท็บสีเขียวขึ้นมานะคะ อันนี้นะคะก็หมายความว่าเพื่อนได้รับการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งเพื่อนก็สามารถเข้าไปเช็คที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นว่าเป็นออเดอร์ใหม่ของคุณขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะมีการระบุเลขออเดอร์ค่ะ วันที่เวลาแล้วก็สถานะเว็บไซต์ด้วยนะคะ ระหว่างที่เราดำเนินการอยู่เราไปดูห้องต่างทางเว็บไซต์นี้กันก่อนค่ะ สำหรับหัวข้อการเติมเงินจะมี สาม ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็นช่องทางพร้อมเพย์ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็รองรับทุกธนาคารเลยนะคะ การเติมเงินก็ให้มากรอกยอดเงินที่ต้องการเติมได้เลยค่ะ เมื่อกดเติมเงินก็จะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมานะคะ ก็ทำการสแกนหรือบันทึกรูปภาพไปก็ได้นะคะ ช่องทางที่สองเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ ก็มีคำแนะนำขึ้นมาแบบนี้ก็ทำการอ่านทุกครั้งก่อนที่ทำการเติมเงินด้วยนะคะ จากนั้นก็มากรอกยอดเงินที่ต้องการเติมเหมือนช่องทางเมื่อสักครู่เลยค่ะ ก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนี่ยมาให้เพื่อนเรียบร้อยเลยค่ะ ก็สามารถกดเติมเงินที่ช่องทางนี้ได้เช่นกันค่ะ ช่องทางที่สามเป็นช่องทางคริปโตนะคะ เป็นช่องทางสกุลเงินต่างประเทศค่ะ ที่รองรับทุกสกุลเงินเลยค่ะ ก็เป็นหนึ่งช่องทางที่เพื่อนสามารถเลือกเข้ามาใช้งานกันได้เลยค่ะในส่วนนี้ ต่อมาเรามาดูหัวข้อการติดต่อแอดมินกันค่ะ สำหรับหัวข้อนี้นะคะ เพื่อนๆที่ติดปัญหาก็ให้มาที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ให้เข้ามาสร้างตั๋วช่วยเหลือนะคะ โดยมาเลือกหมวดหมู่กันก่อนเลยค่ะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วก็เลือกหัวข้อที่ต้องการแจ้งปัญหานะคะ จากนั้นก็อย่าลืมใส่เลขออเดอร์นะคะ ให้ครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องด้วยค่ะ ส่วนใครต้องการที่จะพิมพ์ข้อความหรือแนบไฟล์มาค่ะ ก็สามารถเพิ่มเติมเข้ามาได้เช่นกันค่ะ แล้วกดส่งตั๋วเข้ามาได้เลยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งค่ะ คือทาง ไลน์ โอ เอ สามารถแอดไลน์มาที่ แอท เค เอ็ม โซเชียล นะคะ หรือกดทางรูปไลน์ทางด้านบนค่ะ แล้วก็สแกนมาเพื่อติดต่อแอดมินก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาจะเป็นหัวข้อของการแนะนำเพื่อนค่ะ เพื่อนที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์สามารถคัดลอกลิงก์นี้ของตัวเองนะคะส่งต่อให้คนอื่นหรือคนที่รู้จักให้เข้ามาใช้งานร่วมด้วยได้เลยค่ะ หากมีการสมัครเข้ามาใช้งานก็ได้รับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยนะคะ และนอกจากนี้ยังมีในส่วนของการรับชมซีรีส์หนังจีนค่ะ ซึ่งมีมากกว่า หนึ่งพัน รายการเลยนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถเข้ามารับชมกันได้ค่ะ แต่เงื่อนไขคือต้องใช้งานเว็บไซต์ครบ ห้าร้อย บาทเป็นต้นไปก่อนนะคะจึงได้รับการปลดล็อกในการรับชมแบบฟรีๆค่ะ ต่อมาเรามาดูคำสั่งซื้อกันดีกว่าค่ะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้า Instagram กันค่ะ เมื่อกลับมาแล้วเดี๋ยวเราทำการ refresh สักหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อทำการ refresh แล้วให้สังเกตค่ะ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากเดิมที่มีผู้ติดตามเพียงแค่ หกสิบ กว่าคนเท่านั้นเองค่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นบริการทางเว็บไซต์นะคะที่มากับเพื่อนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ว่องไวมากๆเลยค่ะสำหรับเพื่อนที่ต้องการเข้ามาใช้งานก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ทางเรานะคะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ ลองเข้ามาเล่นก็มาลองใช้งานกันดูก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเทคนิคในการเพิ่มผู้ติดตามของ Instagram ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าครั้งหน้านะคะมีหัวข้อใหม่ๆหรือเทคนิคใหม่ๆมาแนะนำอีกก็รอติดตามเรารับชมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ทางเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ